นี่ครับ นก ให้นอนในกรงพักนะครับ ทุกนก นี่อย่าให้นอนแล้วเดี๋ยวก็ น้ำซุปก็อยู่ตรงครับใส่มะละกอ ใส่กล้วยนะครับใส่หนอน1ตัวใส่สดิ้ง3ตัวใส่ตั๊กแตน2ตัวนะครับ2 3 2 3 1นะครับ ใช้สูตร2 3 1นะครับ ตัวนี้2 3 1ส่วนตัวนู้2 3 2นะครับ2 3 1ก็คือตั๊กแตน2สดิ้ง3หนอน1ตัว นะครับ2 3 2ก็ ตั๊กแตน2สดิ้ง3หนอน2ตัว